ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bao rin มาพาพี่น้องนะครับนั่งรถเที่ยวไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับห้าแยกลาดพร้าวนะครับ เลี้ยวซ้ายออกมานะครับจากพหลโยธิน มาออกวิภาวดีรังสิตนะครับมุ่งหน้าไปรังสิต วันนี้จะขึ้นทางด่วนนะครับทางด่วนโทเวนะครับ ที่จริงข้างล่างก็รถก็ไม่เยอะนะครับแต่วันนี้จะพาพี่น้องเที่ยวนะครับนี่ ทางด่วนโทเวนะครับค่า ทางด่วนก็แปดสิบบาทนะครับสำหรับรถสี่ล้อ ตั้งแต่หกล้อขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับนี่ จะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับวันนี้ ขึ้นทางด่วนโทเวนะครับ พาพี่น้องเที่ยว ดูบรรยากาศ ถนนนะครับบนทางด่วนยามเช้านะครับเช้าวันอาทิตย์ ว่าจะสวยงามหรือเปล่านะครับจะเป็นอย่างไรรถจะเยอะไหมนะครับด้านบนนี้ นี่ครับขึ้นมาแล้ว ทางด่วนโทเวนะครับ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ ทางยกระดับนะครับ อุตราภิมุขนะครับ มุ่งหน้าไปนู่นนะครับ ดอนเมืองรังสิตนะครับวันนี้จะไปลงรังสิตนะครับดูไปด้วยกัน กับบรรยากาศ มุมสูงๆนะครับ ขึ้นมาแล้วครับรถก็ไม่เยอะนะครับก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นทางลงงามวงวานนะครับผมก็เพิ่งจะขึ้นนะครับขึ้นตรงจุด จุดลาดพร้าวนะครับตรงที่ผมขึ้นมา เดี๋ยวก็จะพาดูบรรยากาศนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงชานเมืองนะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายเริ่มเห็นแล้วครับสถานี วัดเสมียนนะครับตรงนี้วัดเสมียนนารีนะครับ ส่วนสถานีจตุจักรจะอยู่ด้านหลังลึกเข้าไปนะครับ วันนี้ให้ดูมุมสูงนะครับด้านบน เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็ รถไฟทางไกลนะครับจะวิ่งไปคู่กันเลยนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะมีเสาไฟนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านซ้ายนะครับเสาไฟฟ้านะครับที่จ่ายกระแสไฟให้กับรถไฟฟ้า ส่วนถ้าเป็นรถไฟทางไกลธรรมดานะครับก็จะไม่มีเสาไฟจ่ายกระแสไฟนะครับ ต่อมาครับนี่สถานีทุ่งสองห้องนะครับนี่ ฝั่งซ้ายนะครับก็มีทั้งหมด สิบสถานีนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงชานเมืองนะครับ บางซื่อรังสิต ระยะทางจากบางซื่อไปรังสิตก็ยี่สิบหก กิโลนะครับ กิโลเมตรนะครับนี่ จุดตรงนี้นะครับเดินสายไฟเสร็จแล้วนะครับ รถก็สามารถวิ่งได้แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับฝั่งซ้าย สายส่งกระแสไฟนะครับของรถไฟฟ้าสายสีแดง ตอนนี้ผมวิ่งอยู่บนทางด่วนโทเวนะครับ ตะกี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับสถานีทุ่งสองห้อง ข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นอีกสถานีหนึ่งนะครับ สถานีบางเขนนะครับนี่ โอ้แต่ละสถานีนี่สวยสวยทั้งนั้นเลยนะครับ ชั้นบนนะครับที่มีเสาไฟ จ่ายกระแสไฟนี่จะเป็นเส้นทางของรถไฟฟ้านะครับส่วนชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางของรถไฟทางไกลนะครับจะไม่มี เสา ไฟนะครับ ก็เป็นรางธรรมดานะครับก็จะ ขึ้นมาวิ่งไปด้วยกันนะครับ ชั้นสองมั่งนะครับหรือว่า ระดับดินก็มีนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูกันนะครับยาวๆไปนะครับ บรรยากาศบนทางด่วนโทเวนะครับนี่ ขับสบายเลยนะครับไม่มีรถ เยอะนะครับรถไม่เยอะนะครับ ค่าขึ้นทางด่วนโทเวนะครับแปดสิบบาทนะครับผมขึ้นมาแล้ววันนี้ลงทุนไปแปดสิบบาทนะครับ น้อยคนนะครับที่จะขึ้นเพราะว่าด้านล่างเขาก็โล่งอยู่แล้วนะครับสำหรับวันอาทิตย์ วันนี้ผมก็อยากจะพาพี่น้องนะครับขึ้นมาเที่ยว ชมนะครับ ทางด่วนโทเวนะครับจาก ดินแดงไปรังสิตนะครับให้มาดู บรรยากาศไปด้วยกัน ทางลงหลักสี่นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ สถานีบางเขนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสถานีหลักสี่นะครับ นี่ นี่ครับทางลงหลักสี่ครับ ตรงไปก็ ดอนเมืองนะครับ นี่ครับ หลักสี่พลาซ่านะครับ สองตึกฝั่งซ้ายนะครับ แต่ก่อนสมัยก่อนนี่ถือว่าเป็นตึกที่สูงมากนะครับ สำหรับตึก ยี่สิบ ชั้น ยี่สิบ กว่าชั้นนี่ครับ นี่ครับสถานีหลักสี่ พอมาสมัยนี้นี่ ถือว่าเป็นตึกที่ต่ำสุดไปเลยนะครับ สถานีหลักสี่นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ พาพี่น้องเที่ยวนะครับ วันนี้ หลังจากที่หายไปวันสองวันนะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้ดูกัน ต่อไปก็จะเป็นสถานีการเคหะนะครับ เคหะดอนเมือง หรือว่าเคหะหลักสี่นะครับ ผมก็ หรือว่าเคหะทุ่งสองห้องนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นคนฝั่งธนนะครับ <laughs> อันนี้คือฝั่ง ทางวิภาวดีนะครับ จะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แถวจตุจักรนะครับ ดอนเมืองอย่างเงี้ยครับ นี่ครับสถานีการเคหะนะครับ แต่ละสถานีนี่ต้องบอกว่า รูปทรงสวยงามครับ นี่ครับ ชั้นบนสุดนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ชั้นรองลงไปชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นรถไฟทางไกลนะครับ ส่วนชั้นล่างพื้นดินนะครับ ตรงด้านข้างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟทางเดิมนะครับ รถไฟทางไกลเส้นเดิมนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะ เปลี่ยนมาอยู่ข้างบนด้วยกันเลยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป นี่ครับ ข้างหน้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นสถานีดอนเมืองแล้วนะครับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง ลักษณะก็จะ slope ขึ้นนะครับ นี่ จากสูงอยู่แล้วนะครับ ก็ slope ขึ้นไปอีกนะครับ สูงขึ้นไปอีกนะครับ โอ้ต้องบอกว่าถ้าใครได้ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่ วิวจะสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าอยู่สูงกว่าทางด่วนโทเวนะครับ นี่ครับ จากที่สังเกตดูนะครับ สายไฟก็ที่เขา เดินกันนะครับ ก็มาถึงสถานีตรงนี้แล้วนะครับนี่ ดอนเมืองนะครับ การเดินสายไฟ จ่ายกระแสไฟนะครับ นี่ครับต้องบอกว่าเป็นสถานีที่ใหญ่มากเลยนะครับ ยาวประมาณกว่า สามร้อยเมตรเลยนะครับความยาว ของสถานีนะครับ นี่ครับชั้นสองนะครับชั้นบนจะเป็นรถไฟฟ้านะครับชั้น ล่างลงมาก็จะเป็นรถไฟทางไกลนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็รถไฟทางไกลก็รถไฟดีเซลเขาก็จะวิ่งกันแบบ ยกระดับแล้วนะครับ สูงขึ้นมา ไม่ต้องให้รถข้างล่างเขาจอดติดไฟแดงนะครับ จุดตัดทางรถไฟก็จะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการลดอุบัติเหตุด้วยนะครับ ในบางจุดนะครับแล้วก็จะจะมีบางจุดนะครับที่รถไฟฟ้าวิ่ง ข้างบนอย่างเดียวนะครับรถไฟทางไกลก็จะลงดินไป นะครับวิ่งข้างล่าง ดอนเมืองครับทางลงตรงนี้นะครับ ผมก็จะชิดขวานะครับก็จะไปต่อนะครับ จะมีจ่ายอีกด่านหนึ่งนะครับวันนี้โอ้โหวันนี้ลงทุนเยอะนะครับ อีกด่านหนึ่งนะครับข้างหน้านี้จะไปลง ปทุมธานีลำลูกกานะครับหรือว่านครนายก อยุธยาสระบุรีบางปะอินนะครับ ก็จะไปต่ออีกด่านหนึ่งนะครับข้างหน้าด่านเก็บค่าผ่านทาง เป็นด่านสั้นๆนะครับก็จะไปลงตรงรังสิต เก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูกัน ส่วนรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับก็จะโค้งซ้ายออกไปนะครับวนซ้ายไปทางนู้นนะครับ ส่วนถนนวิภาวดีก็จะตรงไปทางนี้นะครับไป ตรง ตำบลคูคตนะครับไปทะลุกับ บรรจบกับถนน พหลโยธินนะครับมาจากฝั่ง สะพานใหม่นะครับ สะพานใหม่ดอนเมือง ก็จะมาบรรจบกันนะครับ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะโค้งออกซ้ายไปนะครับไปทางรังสิต ปทุมธานีนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับด่านที่สองนะครับตรงนี้สั้นๆนะครับ ค่าผ่านทางก็สามสิบห้าบาทนะครับสำหรับรถเล็ก นะครับ นี่ครับ จ่ายตรงนี้แล้วก็ไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางลง สามสิบห้าบาทนะครับ วันนี้พาพี่น้องเที่ยวนะครับบนทางด่วนโทเวย์ นะหรือว่าทางยกระดับนะครับอุตราภิมุขนะครับ ดูกันแบบยาวๆเลยนะครับวันนี้ สำหรับเส้นทางนี้นะครับเราก็ไปลงถนนพหลโยธินนะครับแล้วก็ต่อไปบางปะอิน แล้วก็ไป ในอนาคตก็จะไปขึ้นทางด่วนบางปะอินโคราชนะครับได้เลยนะครับ มอเตอร์เวย์นะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางที่รับกันได้ดีนะครับ แต่ว่าค่าทางด่วนมันก็แพงนะครับ ผมขึ้นมาแล้วหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับสองด่าน ถ้าปกติก็ ไม่จำเป็นต้องขึ้นนะครับเพราะว่าข้างล่างรถก็ไม่เยอะ แต่วันนี้ก็พาพี่น้องเที่ยวนะครับลงทุนหน่อยนะครับ <laughs> พาเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ทาง เอฟ ซี ทางภาคใต้ก็เยอะนะครับช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นกระบี่พังงานะครับ สุราษฎร์นะครับ หลายๆท่านก็คอมเมนต์นะครับส่ง เสียงมาพูดคุยกับ Bao rin อยู่ประจำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้อง นะครับ ทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่อง Bao rin ไม่ว่าจะ อยู่ภาคไหนๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับบรรยากาศถนนหนทาง ช่วง วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับถนนก็จะโล่งนะครับ ช่วงนี้ผมเองก็เริ่มจะชินแล้วนะครับกับ ช่วงเวลา สองสาม ทุ่ม ต้องเข้าอยู่ในบ้านนะครับไม่เกินสี่ทุ่มนี่ต้องอยู่ในบ้านแล้วนะครับจะ รู้สึกว่าเงียบสงบนะครับแต่ปกติแล้วเราก็ จะเป็นคนนอนดึกนะครับ สี่ห้าทุ่มก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะครับ หลังจากที่ เขาใช้มาตรการนะครับ เคอร์ฟิวก็ทำให้ผมเริ่มจะ ปรับตัวได้นะครับแต่ว่า เงินเงินทองทองนี่ยังหาไม่ได้เลยนะครับ งานเขาก็ยังไม่เปิดให้ทำนะครับตอนนี้ก็ลำบากอยู่นะครับ ก็ต้องออกมาทำ YouTube นะครับทำคลิปให้พี่น้องดู อพอได้ค่าโฆษณานะครับ <laughs> หวังว่าพี่น้องทุกๆคนนะครับคงจะไม่กดข้ามนะครับสำหรับ โฆษณา ช่อง Bao rin นะครับ ก็มาพูดมาคุยกันนะครับวันนี้สบายๆนะครับ กับบรรยากาศทางด่วนโทเวนะครับผมจะลงตรงนี้นะครับตรงรังสิตนะครับ ทางลงตรงนี้ก็จะแคบลงนะครับก็จะ ไปลงพหลโยธินตรงไปก็อยุธยานะครับ อยุธยาสระบุรีนะครับ สำหรับรังสิตนี่ไม่ใช่กรุงเทพนะครับรังสิตนี่อยู่ ตำบลประชาธิปัตย์นะครับ อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ ถ้าใครมาจากบ้านนอกนะครับมาถึงรังสิตนี่ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่กรุงเทพนะครับ ถือว่ายังมาไม่ถึงกรุงเทพนะครับรังสิต ก็เป็นเมืองปริมณฑลนะครับรองรับความเจริญนะครับจากกรุงเทพมหานคร ถือว่าเป็นศูนย์กลางนะครับ การขยายตัวหรือว่าการเดินทางของภาค พี่น้องนะครับภาคเหนือภาคอีสาน ภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ สำหรับ รังสิตนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลง ทางด่วนโทเวนะครับก็จะมาสุดตรงข้างหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงก็ โค้งไปทางซ้ายนะครับก็แยกออกจากกันไป ทางปทุมรังสิตนะครับ นี่ครับลงมาตรงนี้ ก็จะเป็นถนนพหลโยธินนะครับตรงจุดนี้ก็จะมีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ